สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เลสเตอร์ซิตี้มองอีบิซูมาเป็นทางเลือกหากว่าวิลเฟรด เอ็นดีดี้ตัดสินใจย้ายทีมในหน้าร้อนนี้ แม้ที่ผ่านมาจะมีรายงานหนาหูว่าเลสเตอร์กำลังจะคว้าตัวบูบาการีซูมาเร่กองกลางจากริวในราคาค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโร แต่สื่อของฝรั่งเศสระบุว่าแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีไม่ได้เข้าไปเป็นตัวแทนของเอ็นดีดี้ โดยช่วงที่ผ่านมาแข้งทีมชาติไนจีเรียมีข่าวย้ายออกจากถิ่น King Power Stadium ซึ่งมีข่าวเกี่ยวโยงกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ถึงกระนั้นฟาบิสฮอว์กินอดีตผู้สื่อข่าวเตเลฟุตเผยว่าซูมาเร่ไม่ใช่ตัวแทนของ เอ ดี ดี เพราะเลสเตอร์มองไปที่บิซูมาของไบรตันในฐานะตัวแทนของกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปี สำหรับกรณีของบิซูมาเชื่อว่าไบรตันต้องการเงินค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโรซึ่งนักเตะเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล ทั้งนี้ในรายงานทิ้งท้ายว่าบิซูมาเป็นทางเลือกอันดับสองที่ทีมงานเลสเตอร์มองไว้กรณีที่จะต้องเสีย เอ็น ดี ดี ออกไป โดยตัวเลือกแรกที่ทีมงานจิ้งจอกชอบมากที่สุดคือคริสโตเฟอร์ เอ็นคูคูของเอเบไลซิกแต่นักเตะอยากลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก เลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกเป็นตัวเต็งที่จะได้เจมส์ทาคอฟสกี้ กองหลังจากเบอร์สลีย์เข้าไปร่วมงานหลังอยู่กับต้นสังกัดปัจจุบันมานานถึงหกซีซั่น โดยก่อนหน้านี้เวสต์แฮมคือตัวเต็งที่จะได้กองหลังเลือดผู้ดีไปเสริมแกร่งด้วยราคาแทงหนึ่งจ่ายเจ็ดแต่นักเตะรายนี้มีข่าวการย้ายทีมตั้งแต่หน้าร้อนที่ผ่านมาแล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดสกายเบ็ดได้มีการเปลี่ยนแปลงราคา และเลสเตอร์ก็พลิกนำโด่งด้วยราคาแทงสามจ่ายหนึ่งขณะที่อันดับรองลงมากลายเป็นขุนค้อนและสเปอร์ที่ราคา สิบแปดต่อหนึ่ง สำหรับผู้เล่นวัย ยี่สิบแปด ได้ลงเล่นในซีซั่นที่แล้วไป สามสิบเก้า นัดด้วยกัน บรรดานักเตะทีมชาติอังกฤษจะได้รับเงินโบนัสรวมกัน สิบสอง ล้านปอนด์หรือ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทหากคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มาครองได้สำเร็จ แม้ช่วงที่ผ่านมาสมาคมฟุตบอลอังกฤษจะมีปัญหาทางการเงินจนต้องไปขอยืมจากธนาคารแห่งประเทศอังกฤษในจำนวนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ส่งผลให้มีรายงานว่านักเตะทรีไลออนอาจจะไม่ได้โบนัสกรณีที่พาทีมประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามเดลิเมลเผยว่า เอฟ เอ จัดการโอนคืนหนี้ได้ตามกำหนดและไม่ต้องการทำรีไฟแนนซ์หนี้เก่าทำให้โบนัสในส่วนต่างๆยังคงสามารถจ่ายได้ตามปกติ นอกจากนั้นในกรณีที่ยูฟ่าเพิ่มเงินรางวัลเป็น สามร้อยเก้าสิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท ซึ่งหากสิงโตคำรามไปถึงแชมป์ยูโรพวกเขาจะได้เงินรางวัลมากถึง สามสิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน ทั้งนี้ตามการหารือระหว่าง เอฟ เอ และแกนนำกลุ่มทีมชาติอังกฤษได้ตกลงกันว่าหากเป็นในกรณีดังกล่าวทางสมาคมจะเก็บเงินรางวัลไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะแบ่งจ่ายเป็นเงินโบนัสให้กับนักเตะ หากบรรดาแข้งผู้ดีทำสำเร็จพวกเขาจะได้เฉลี่ยคนละ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ส่วนเกเรตเซาเกตมีเงื่อนไขโบนัส สาม ล้านปอนด์แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับผลงานของทีม โมเมดซาลาห์นารุตัวเก่งของลิเวอร์พูลได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ Fan ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด โมเมดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ Fan หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไป ยี่สิบสอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งหากนับรวมทุกรายการเขาทำได้ สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงเล่น ห้าสิบเอ็ด นัด ผลงานดังกล่าวช่วยให้หงแดงขยับมาจบในอันดับ สาม ของตารางคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จอีกทั้งยังเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันที่นักเตะจากลิเวอร์พูลได้รับรางวัลนี้หลังซีซั่นก่อนตกเป็นของซาดิโอมาเน่ดาวเตะทีมชาติเซเนกัล สำหรับโมซาลาห์ได้รับคะแนนโหวตจากแฟนบอลให้เหนือแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอสเปอร์บรูโน่ แฟร์นันด์จากแมนยูไนเต็ดแพทริกแบมฟอร์ดจากลีดยูไนเต็ดโอลี่วัตกินจากแอสตันวิลล่าและเควินเดอบรอยจากแมนซิตี้ การเซ็นสัญญายอดแย่ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับ ห้า นาธานอาเก้จากบอร์นมัธสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่สิบ ล้านปอนด์ อาเก้กลายเป็นกองหลังคนแรกที่เป๊ป กัวเดโอล่า บอกให้แมนซิตี้ทุ่มเงินเข้ามาเสริมทัพเพื่อกลับมาไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกคืนจากลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยพวกเขายอมจ่าย สี่สิบ ล้านปอนด์ตัดหน้าสโมสรใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดและเชลซี อย่างไรก็ตามเซนเตอร์ชาวดัตช์ต้องโชคร้ายได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลทำให้เขาได้ลงเล่นให้กับแมนซิตี้ไปเพียง สิบสาม เกม โดยเป็นการเล่นฟุตบอลในลีก สิบ นัด ซึ่งหมายความว่าเมื่อเอาค่าตัวมาหารเฉลี่ยคิดเป็นเกมละ สี่ ล้านปอนด์เลยทีเดียว แม้ในขณะนี้ที่แมนซิตี้จะมีปัญหาด้านแบ็กซ้ายซึ่งอาเก้สามารถปรับเปลี่ยนไปยืนแทนได้ในบางนัดแต่ก็ยังทำผลงานได้ไม่เข้าตาเป๊ปจนท้ายที่สุดเมื่อดิอาซเล่นได้เข้าขากับจอห์นสโตนและสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สถานภาพของสตาร์วัย ยี่สิบหก รายนี้จึงเป็นเพียงตัวเลือกอันดับ สี่ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเท่านั้น อันดับ สี่ คาเลนแกลนจากฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์สู่เวสต์บรอมวิช สิบห้า ล้านปอนด์ การลงทุน สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อกองหน้าหนึ่งคนสำหรับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกถือเป็นจำนวนเงินที่มากพอสมควร แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมานั้นไม่ค่อยจะสมกับราคาที่จ่ายไปสักเท่าไหร่ ทีมมีเป้าหมายในการอยู่รอดในลีกสูงสุดสมควรจะมีดาวยิงดีๆเอาไว้สักคนในการถล่มประตู นั่นคือที่มาของการที่เดอะแบ็กกี้ไปหอบเอาแกลนมาจากฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในช่วงซัมเมอร์หลังจากเจ้าตัวแสดงผลงานในเอกอูกับต้นสังกัดเดิมให้เห็นมาแล้วก่อนหน้านั้น โชคไม่ดีเท่าไหร่ที่ซีซั่นแรกของเขายังไม่ work เท่าที่ควรแต่เวสต์บรอมก็ยังสบายใจได้ในระดับหนึ่งเพราะเป้าหมายของการซื้อดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมก็เพื่ออนาคตล้วนๆมาดูจากสัญญาระยะ หก ปีที่ทำไว้กับสโมสร ซึ่งพวกเขาก็หวังว่าดาวยิงรายนี้จะช่วยทำผลงานได้ดีในเดอะแชมเปี้ยนชิพและกลับมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในฤดูกาลถัดไป สาม วิลเลียนจากเชลซีสู่อาร์เซนอลไม่มีค่าตัว จะมีการย้ายทีมแบบฟรีๆครั้งไหนที่สร้างความผิดหวังให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลได้มากเท่านี้ แม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการย้ายข้ามฟากจากคู่แข่งโดยตรงอย่างเชลซี แต่ก็คงอีกนานกว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อดูจากผลงานที่วิลเลียนสร้างไว้ในฤดูกาลที่ผ่านมา นัดเดียวที่ทำให้แฟนบอลเดอะกันเนอร์จดจำดาวเตะบราซิเลียนผู้นี้ได้ คือเกมนัดแรกของฤดูกาลที่พวกเขาสามารถเอาชนะฟูแล่มน้องใหม่ไปได้ สามศูนย์ โดยวิลเลียนโชว์ฟอร์มเหนือชั้นด้วยการทำคนเดียว สาม แอสซิสต์ จากนั้นฟอร์มการเล่นของวิลเลียนก็ไม่เหมือนกับตอนค้าแข้งที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แม้แต่น้อยเจ้าตัวทำผลงานได้น่าผิดหวัง โดยยิงได้เพียง หนึ่ง ประตูจาก สามสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ ซึ่งกว่าจะยิงได้ก็ล่วงเข้าไปสู่เกมที่ สามสิบห้า ในพรีเมียร์ลีกในนัดที่ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้ สามหนึ่ง หลังผลงานอันน่าผิดหวังก็มีข่าวว่านักเตะอยากย้ายกลับไปเชลซีอีกครั้ง แต่ด้วยค่าเหนื่อยระดับ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เชื่อว่าโทมัสทูเคิลคงไม่อยากเสี่ยงอย่างแน่นอน อันดับสอง ดอนนี่ ฟันเดอร์เบกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่สิบ ล้านปอนด์ เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมชาติอย่างนาธานอาเก้ ฟานเดอร์เบกได้ลงสนามให้กับแมนยูอย่างจำกัดจำเขี่ย แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง มาจากการตัดสินใจของโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีม ไม่ใช่อาการบาดเจ็บ ตอนที่มีการประกาศคว้าตัวมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ร่วมทีม แฟนบอลปีศาจแดงส่วนหนึ่งก็ออกอาการมีความหวังกันอย่างเต็มที่ แต่หลังจากที่เล่นไปเล่นมา เจ้าตัวดันกลายเป็นตัวเลือกอันดับที่ หก ในตำแหน่งแผงกองกลาง ต่อจากบรูโน่ เฟร์นันด์ พอล ป็อกบา เฟร็ด สกอตต์ แม็กโทมิเน่ และเนมายามาติดเท่านั้น เดอะเบกได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมไม่ถึง สิบ นัด สวนทางกับฟอร์มการเล่นเมื่อฤดูกาลก่อนหน้านั้น ที่ช่วยให้อาแจ็กทะลุเข้าสู่รอบเซมิไฟแนลในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก จึงเป็นเรื่องน่าแปลกที่แมนยูยอมทุ่มถึง สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงนักเตะที่ไม่คิดจะใช้งานจริงจังมาร่วมทีม ซีซั่นหน้าอาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาในการพิสูจน์ตัวเองกับเรดเดวิล เพราะหากยังเข้าออกทีมแบบนี้ก็คงต้องทำใจและหาทีมใหม่ในช่วงปีใหม่ได้เลย อันดับหนึ่ง ลีอาน บรูสเตอร์จากลิเวอร์พูลสู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ถ้ามองจากมุมลิเวอร์พูลนี่คือดีลที่คุ้มค่าที่สุดของเขา แต่เมื่อมองจากฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่คือดีลยอดแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็ว่าได้ จำนวนเงิน ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ถือเป็นสถิติของสโมสร ถูกโอนให้กับหงแดงเพื่อเป็นค่าตัวของดาวรุ่งที่ว่ากันว่ามีสิทธิ์จะก้าวมาเป็นหนึ่งในดาวยิงที่เก่งที่สุดในวงการลูกหนังอังกฤษ ซึ่งพวกเขาหวังให้เข้ามาช่วยยิงประตูพาทีมรอดตกชั้น แต่ท้ายที่สุดทุกอย่างมันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด ศูนย์ประตูจาก สามสิบเอ็ด เกมในทุกรายการ คือผลตอบแทนที่น่าเจ็บปวดกับเม็ดเงินที่ลงทุนไป แถมเชฟฟิลด์ยังตกชั้น ชนิดที่มีแต้มห่างจากทีมอันดับ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ แต้ม ต้องไปนับหนึ่งใหม่อีกครั้งในเดอะแชมเปี้ยนชิพ แต่ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด สโมสรก็หวังว่าฟอร์มของเขาจะพัฒนาได้อีกไกล เขายังมีโอกาสในการกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งในการเล่นลีกสำรอง ซึ่งความเขี้ยวและความโหดน้อยกว่าพรีเมียร์ลีกแน่นอน ซึ่งหากอดีตแข้งดาวรุ่งลิเวอร์พูลทำได้ ปีหน้าเราอาจจะได้เห็นเขากลับมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง